มหาแปลงทิศทั่วทั้งสิบทิศ ขอความสุขสวัสดิ์จงอะไรถึง ไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะขอสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย จงห่างหายไปจากลูกหลานผู้ทำการสักการะ ขอความมั่งคั่ง ความร่ำรวยความโชคดีมีชัยจงบังเกิดเป็นปาฏิหาริย์ให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะ ขอน้อมอัญเชิญพลังเทพพลังธรรม พลังบุญ พลังนาคราชจงประทานพรชัยให้กับลูกหลานผู้ทำการสักการะ สุขันธาปสิทธิเม ปสิทธิเต วารโร มหาบารมี
นางบุญญามณี นาคเทวี นาค บาดาลน้ำยาบาดา
ไว้เก่าอ่ะ
จงนำเมตตาบารมีเป็นทอง ทรงงามน้ำชื่นที่รมให้ข้าชื่นชมผ่องใส มณี เทวี
เอาเร็วกว่านี้
มณี คาทรงพระชายาสีจันทรา เห็น
เบอร์หนึ่ง
คำบริบูรณ์ระบุญนำนาคา องค์นาค
มันต้องยิงแรงไม่ใช่
เทวีบุตรามณีนาคา ทรงงามต้องดูทรงอามุนีดินนฤมาศดลดาดลที
มันเอา เบอร์
พระบุญญาแห่งพระบารมีนาคเทวีมณีบาดา นาคายบาดา ไทยทรงสะเอิญนาไทยเถิดไทย ทา วรกายโสภางามงามบาดา ขอบูชานาคีนาคเทวีสุนาคา บาดาลต้นแก้วคงคาที่ปกสุธาวัดพระเสียนกลาง สักการะพระธาตุนาคเจ้าผู้ชาติ เราให้ข้าจงเจริญ น้อมจิตพินิจ ใส่ให้ข้าสมดังใจเถิดไทยบูชา เจริญสุข มีปัญญาพระขอน้องบูชาพระนาเทวีศรี เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปรอพี่ก่อน
ก็ดี เรื่องทรัพย์มหาทรัพย์ก็ดี บริวารก็ดี สิ่งของก็ดี จงบังเกิดแก่ลูกหลานผู้ทำตามสักการะ
<laughs>
บัดนี้
เธอมัน
ไหลจาก
เป็นมงคลเป็นใจ สัมมาเมื่อเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งใดจะทางเกินด้วย ลำบวงสรวงผู้ทรงองค์เจ้า สี เราด้วยนาต้อง ทรงสลวยสวยดัง เย็น ใครต้องเป็นมนต์ สว่าง สัมมาสุดา โอ้แห่งใดกันด้วยไทย
อธิบาเทพพระยาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์อดิศร อมรเทพเทพทั้งทั่วสากล มงคลจักรวาลทุกที่ทุกสถานที่ทรงทิพยโสต ทิพจักขุญาณรู้แจ้งเห็นจริงในโลก มีองค์สักกะอมรินทราธิราช ที่ทรงสถิตอยู่ในมหา เวชยันปราสาทสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กับพระบรมพรหมทั้ง16ชั้นฟ้า มหาสถาน เทพยดาเจ้า15ชั้นดินเหล่าเทพนาคา14ชั้นบาดาลบารมีพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ยาศรีปทุมมาได้โปรดเสด็จมาณพิธีบัดนี้ลูกกราบไหว้ เอหิสังโฆปิโยนาคะสุปนานังนะมามินิราสาเก ปัทารปะธรรมเมสัพพะรัมปีสเยตานาคะราเยนะยติสโต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภความุนข้าพระพุทธเจ้าทั้ง10 นิ้ว ยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วประนมกราบนมัสการ ข้าพเจ้าจะขอ รำลึกสรรเสริญเจริญพระคุณถึงพระบิดรที่เป็นคุณพระมารดา12คุณแม่พระโพธิศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม31คุณพระสงฆ์14คุณพระอาจารย์10 ทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์
ยืนด้านหลังน้องเลย
คุณพระอนุสาวนา
เทวา แห่งศรัทธาพระบูชาวันนาเจ้า ตั้งช่วยให้เจ้าให้เป็นมงคลมนเปลี่ยนใจ ให้สัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งใดประทานให้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาน้อยนาต้นสวย ทรงสลวยสวยดังเดือนเพ็ญ ใครต้องเห็นเป็นมนต์นาค แดนสวรรค์ชั้นฟ้าสุดาลัยที่พบแดนใดนำถ้วยไทยมาบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนพรเข้าเท วา สเด็จไทยสะดบลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง ข้าทั้งปวงเทิดไทยบูชา สีสี สีสีใจมงคล ลี ที่ตนสำเร็จมนตรา พรอันใด ไม่ได้บูชา เบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง